คือเนื่องจากสถานะของหมอเพียรด้านหนึ่งท่านเป็นหมอเนาะอยู่สุขศาลาบางรักดูแลผู้หญิงที่เป็นกามโรคก็จะมีปัญหาเรื่องการท้องเป็นการท้องที่บางทีไม่ได้ตั้งใจจะมาเป็นการคุมกำเนิดสมัยนั้นก็ยังไม่มีถุงยางไม่มีห่วงอนามัยอะไรทั้งสิ้นนะฮะทั้งโรคเนาะแล้วก็การท้องซึ่งเป็นปัญหาท่านผู้หญิงเพียรเห็นปัญหาอยู่ตรงหน้าเมื่อเขาท้องแล้วไม่มีที่ไปนะก็ให้มาคลอดลูกแล้วก็แม่ก็มาช่วยในสถานสงเคราะห์เสร็จแล้วก็หาอาชีพให้หรือว่าช่วยทำให้มีอาชีพอื่นที่ไม่ที่มันไม่เสี่ยงที่จะไปท้องหรือไปเป็นโรคต่อ
ขนมกล้วยจ้า ขนมไหมจ๊ะ ขนมกล้วยจ้า
เป็นยังไงบ้างจ๊ะชื่น
ฉันขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ที่ซื้ออุปกรณ์ตัดเย็บมาให้ฉัน ฉันสัญญาว่าจะตั้งใจเรียนให้ดีที่สุดค่ะ
ฉันจะรอใส่ชุดสวยๆที่ชื่นตัดให้นะ
ค่ะ
ปริศนาอยากเรียนสูงๆ เป็นคนเก่งๆ เหมือนคุณหมอหลายๆ คนที่เจอในที่ประชุมค่ะ
ปริศนาไม่สนใจเรียนเรื่องการเรือนบ้างเหรอจ๊ะ
เพราะปริศนาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ แม่แชล่มถึงได้พูดแบบนี้
ด้วยโครงสร้างแบบนี้ผู้หญิงก็อาจจะไม่มีความรู้ในการป้องกันตัวเองเนาะก็เกิดปัญหาที่ท้องจำนวนมากแล้วก็ต้องเป็นภาระให้กับเนี่ยคุณหญิงเพียรต้องดูแลต้องมาอยู่ในสถานสงเคราะห์ดูแล